สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักและเคารพทุกๆ ท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้กลับมาอีกครั้งครับ กลับมา 2 วันแล้ว ช่องแก่นกินชมมาพี่น้อง ไงก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ กดกระดิ่งแล้วฝากดูโฆษณาด้วยพี่น้อง แล้วก็มีช่องสำรองพี่น้อง ช่องแก่นหัวหิน Channel ก็เป็นช่องสำรอง ก็จะมีบ้างก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะพี่น้อง จั่งใดก็ได้ ฝากนำแน่พี่น้อง ทางใกล้ทางไกล ต่างประเทศต่างแดน บ่ว่าสิอยู่หม่องใดที่รับชมทางช่องแก่นกินชมอยู่ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันไว้ดีกว่าซังกัน แล้วขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน อยู่กันไปนานๆ เด้อ สาธุพี่น้อง มามามา มื้อนี้มีทอดปลาช่อน หรือปลาข่อพี่น้อง อันนี้ส้มผัก ส้มผักกาด ส้มผักกาดเขียวพี่น้อง นี่สิเป็นน้ำพริกปลาร้าเป็นตัว น้ำพริกแจ่วหรือแจ่วปลาร้านี่แหละพี่น้อง ส่วนนี้สิเป็นเป็ดตุ๋น ตุ๋นเป็ด เป็ดตุ๋นพี่น้อง มีแต่หัวดอก มีแต่หัวกับขาเปื่อยเปื่อยพี่น้อง ตุ๋น ตุ๋นโดนหลายมันเลยเปื่อย มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มาครับ มามามา ทางใกล้ทางไกล มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เนี่ย ผักก็มีผักกาดฮ่องเต้ ผักกาดขาวคือเก่าพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก ปลาข่อ ปลาช่อน มีก้างเด้อพี่น้อง สมแล้วพี่น้อง สมแล้ว ต้องแก้มเนี่ย เนี่ย อากาศคือฝนสิตกพี่น้อง แจ่วปลาแดกปลากระดีพี่น้อง เป็นโต แซ่บ พี่น้อง จวดจ้าดพี่น้อง <coughs> หักพริกสดใส่น้ำหมูคัก จ้ำแจ่วใส่พร้อม คักคักพี่น้อง ระวังพี่น้อง ก้าง มีก้างเด้ ก้างน้อยๆ คักพี่น้อง ปลาค่อ ผ่าหลังแล้วก็ตากแห้ง มาทอดพี่น้อง สุดครับ กินกับแจ่วพริกเผา พริกสดเผา ตำใส่ปลาร้าก็ดีพี่น้อง สดๆ โอเค เราจัดเบิ่งเลยพี่น้อง แซ่บครับ ไมค์จักดังบ่ดัง เปิดทุกเครื่อง เปิดอยู่ ไฟขึ้นอยู่ แต่ไอ้ตัวนู้นน่ะ คือบ่กระพริบตันเด้ แซ่บสมผักกับแจ่วพี่น้อง เป็ดตุ๋นเลยบ่อยากกินเลย ก้างก็หลายตัวนี่ ก้างน้อยๆ พี่น้อง โอ้ อิ่มเลยเด้อพี่น้อง ผมก็กินข้าวบ่หลาย กล้องก็เป็นมืดๆ เลยพี่น้อง ฟ้าดินฝน แซ่บแซ่บ อ๋อ พี่น้อง ไงก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อน อิ่มแล้ว อร่อยสุดยอดเลย น้ำพริกปลาย่าง ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาค่อพี่น้อง นี่แล้ว แซ่บ แซ่บคือบ่กินให้หมดพันว่าเด้ โอ้ย มันบ่หมดดอกพี่น้อง มันเผ็ด แต่มันแซ่บเนาะ เก็บไว้กินหลายมื้อเด้นี่พี่น้อง บ่มันธรรมดาเด้นี่ กินได้หลายมื้อ นี่ก็เดี๋ยวปิดฝาเก็บไว้กินอีกพี่น้อง ผักดองบ่เสียดอก เอา สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากดูโฆษณาด้วยนะครับพี่น้อง ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิม และช่องสำรองแก่นหัวหินแชนแนล พี่น้องฝากด้วย แล้วฝากไปทางแฟนเพจ แก่นกินชมแฟนเพจทางเฟซบุ๊กเลยนะพี่น้อง ก็จะมีลงคลิปเรียวบ้างอะไรบ้าง ก็ตามกระแสพี่น้อง เขาทำเราก็ทำบ้าง เอา ยังไงวันนี้พ่อแก่นชมจากลาก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ